กราบสวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับน้องเนคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ กับการรีวิวรถ Toyota Fortuner รถ SUV นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เลยแหละ ขับ 2 ธรรมดานั่นเองนะคะ ก็รูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยโดดเด่นและสะดุดตาหรูหราอเลวังก้ามากเลยนะคะ รถครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยต้องเหมาะสำหรับ Toyota Fortuner เลยอะแต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะคะ ขอแนะนำก่อนว่าน้องเนประจำอยู่ที่สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ เสรีไทยรถสวย อยู่ตรงสี่แยกตาปานทางเข้าโรงเรียนตำรวจหรือภูธร8นั่นเองนะคะ นี่ป้ายสี่แยกตาปานเลย ก็พิกัดมาง่าย ๆเลยนะคะ อยู่เลยโลตัสสุราษฎร์ธานีมานิดนึง แล้วมองเยื้องๆขวามานะคะ ก็เห็นร้านสีเหลืองๆของเราเลยยูนิฟอร์มของเราก็สีเหลืองทุกอย่างเหลืองดำหมดเลยนะคะ พิกัดจำง่าย ๆมากเลย และสำหรับลูกค้าที่อยากเดินทาง ไปที่กรุงเทพเราก็มีอีกหนึ่งสาขาหนึ่งเป็นสาขากรุงเทพอยู่ตรงมีนบุรีหนองจอกนะคะ สาขานี้ก็เข้าไปสะดวกสบายและอีกหนึ่งสาขาหนึ่งนะคะ อยู่ตรงโซนภาคอีสานบุรีรัมย์เนินดินแดงนั่นเองนะคะ ก็สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนแวะเวียนกันเข้าไปสอบถามเรื่องรถเรื่องรายละเอียดต่างๆ ได้เลยนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นนอนอยู่บ้านดูคลิปเฉยๆ เดี๋ยวน้องเนไปเซ็นไฟแนนซ์ให้เองเลยนะคะอ่ะขออนุญาตพาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ฝนเปียก <laughs> นิดนึงนะคะ ก็เข้าเรื่องอย่างรวดเร็ว Toyota Fortuner ของเราเนี่ยนี่จอดอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจอดเรียงกันเต็มเลย ตัวนี้เป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคะ ซึ่งเอาง่ายๆเลยแหละ แบบบ้านๆเลย รถประจำตำแหน่งนั่นเอง ข้อดีของรถประจำตำแหน่งนะคะ ก็อยากจะบอกมากเลยว่าเขาเช็คศูนย์ เข้าบริการเช็คต่างๆเนี่ยเขาเช็คดีมากเลยนะ คือเราซื้อไปอ่ะเราซื้อต่อไปอ่ะคุ้มคือคุ้มโคตรคุ้มเลยแหละ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องแอร์ล้ออะไรอย่างเนี้ยเขาเช็คหมดเลยอ่ะเพราะเขาต้องใช้รถอยู่ใช่ไหมพอเขาใช้รถปุ๊บเขาก็ต้องเช็ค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 อ่ะเห็นไหมว่าความดีเลิศของรถประจำตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็ เช็คตอนนั้นไม่พอนะคะ เรายังเช็คก่อนออกรถให้กับคุณลูกค้าอีก ไม่ว่าจะถ่ายน้ำมันเครื่อง 20,000 กิโลนะคะ หรือว่าเช็ครถ 30 รายการ ก็เช็คให้หมดหมดกัน บริการทั้งก่อนการขายและหลังการขายเลยนะคะ และสำหรับตัวนี้เป็น Toyota Fortuner 2.4V โฉมหน้าจะเป็นแบบโฉม Minor Change ตัวนี้เป็นปี 2016 นะคะ ลวดลายของเขาก็จะมาพร้อมด้วยโครเมียมหรูๆหราๆนิดนึงนะคะ ช่องระบายอากาศด้านบนเป็นโครเมียม ด้านล่างจะเป็น ตารางนะคะ สีดำก็ช่วยระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ ตรงช่องไฟตัดหมอกก็เป็นครอบโครเมียมอะไรมาให้หมดเลยนะคะ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า LED นะ ไฟ daylight แบบโปรเจคเตอร์เลยแหละนี่ Bi-beam เลย <laughs> นะคะ bi-beam เลย LED นะ ตัวนี้ช่วยส่องสว่างในตอนกลางคืนได้ดีมาก เพราะเป็นไฟหลอดสีขาวๆนะคะ ดูเห็นเด่นชัดมากเลยสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ แล้วอ่ะราคาเริ่มต้นนะคะ 859,000 บาท ราคาถูกมากๆ เลขไมล์ประมาณ แสนต้นๆ120,000 130,000ประมาณนี้เลยนะคะ ถัดมาที่ตัวล้อบ้างสำหรับตัวล้อเนี่ย คือเขาจะเหมือนใส่ ตัวใหม่เนี่ยเขาจะใส่แบบ ขอบล้ออะไรมาให้สีดำๆใช่ไหมสวยๆแล้วสีเงินตัวเนี้ยดูแลรักษาสีบอลตัวเนี้ยดูแลรักษาความสะอาดได้ดีมากนะ แทบจะไม่ค่อยเห็นร่องรอยของ รอยขีดข่วนหรือว่าอะไรเลย เพราะว่าสีนี้เขาจะถนอมสีตัวรถให้มันดูใหม่อยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ แล้วตัวยางตัวนี้เนี่ยเป็นของยางกู๊ดเยียเลย ยางใหม่แกะกล่องปีใหม่ปีใหม่ ๆ เลยนะคะล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานเห็นไหมซ้ายขวาก็เป็นกู๊ดเยียหมดเลยนะคะ ไปพร้อมพร้อมกันเลยนะ ไปควบคู่เลย รถมันสวยบันไดเนี่ยเดิมๆจากโรงงานใส่มาให้ ตรงกระจกเหมือนกันนะคะ ก็สวยๆก็ใส่มาให้ สวยเลยนะ แล้วฟิล์มเนี่ยเป็นสีดำเลยแหละ นี่ ตัวฟิล์มเนี่ยเป็นสีดำกระจกเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ กระจกเดิมๆจากโตโยต้าเขาเลยอ่ะเปิดมาชมภายใน ตัวภายในเนี่ย คือหรูอะเอาจริงโตโยต้าของเขาเนี่ยจะหรูมากเลย แล้วออกแบบคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำพวงมาลัยสี่ก้าน multifunction ใส่มาให้หมดเลยนะคะ แล้วตัวเบาะเนี่ยเป็นตัวเบาะไฟฟ้านะ สำหรับผู้โดยสารคนขับนะ เพราะว่า ต้องสะดวกสบายนิดนึงขับรถไปจะได้สบายๆนะ ก็ง่ายๆเลยอยากมองสูงๆ ก็แค่ปรับขึ้น ประมาณหนึ่งเดี๋ยวดูนะคะว่าบอกกี่ทิศทางหนึ่งสอง นะคะสามสี่ ห้าหกนี่ โอ้โห เบาะปรับได้หลายทิศทางมากเลยอะแล้วตรงช่องของประตูเนี่ย ตัวกระจกตัวนี้นะคะ เป็นแบบออโต้หมดเลยนี่ตัว A แบบนี้คือออโต้นะ ปรับออโต้ให้หมดปุ่มสตาร์ทมาให้ด้วยนะคะ แล้วกุญแจรีโมทจะเป็นแบบนี้ กุญแจรีโมทตัวนี้สามารถ เปิดฝาท้ายได้ด้วยกุญแจเหมือนกันนะคะนี่ ก็เป็นระบบ central lock นะคะ ตัวนี้เลขไมล์ประมาณแสนกว่า แสนกว่านะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูเลย แตะปุ่มสตาร์ทปุ๊บ นี่หน้าจอก็จะขึ้น Fortuner ชอบความหน้าจออ่ะ คือออกแบบมาดีอ่ะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เราแถมแมมให้กับคุณลูกค้านะ เพราะว่าตัวแมมเนี่ยเกือบ20,000แล้วอ่ะ อันเนี้ยเรายังไม่ได้เสียบนะ เพราะเดี๋ยวก่อนออกรถเราจะเสียบแมมให้ ตัวกล่องเก็บของอะไร cool box ใส่มาให้ภาษีพรบขาดเราก็ จัดการต่อให้เรียบร้อย คู่มือก็มีครบเลยนะคะ แล้วตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีออกน้ำตาลเข้มๆนะคะ สวยๆ ไฟด้านบนก็นี่ส่องสว่างได้ดีเลยเวลาเราหยิบของหาของอะไรประมาณนี้ เปิดปุ๊บ ตรง ที่บังแดดนะคะ ถ้าปิดก็ไฟดับ เปิดก็ไฟสว่างเลย แต่งหน้าแต่งอะไรในรถก็สวยๆนะคะ ด้านหลังก็ รถ7ที่นั่งสามารถพับเบาะได้หมดเลยนะคะ ก็กว้างมากกว้างมาก แล้วตัว Toyota Fortuner ตัวนี้เนี่ย เรารับประกันนะคะ 2 ปีหรือว่า 20,000 กิโลนะคะ ก็เครื่องยนต์และเกียร์ต่างๆ รับประกันให้หมดเลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจ Toyota Fortuner ก็รีบ inbox สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ รถสวยๆ มีเยอะมาก รถจอดเยอะมากเลย ด้านหลังก็ง่าย แต่เปิดด้านหลังไม่ได้นะ เพราะมันเสียวๆนิดนึงนะคะ ก็ดูตัวรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ย 859,000 บาท ปี 2016 นะคะ กับเครื่องยนต์ 2.4 V ขับเคลื่อน 2 ล้อนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากได้รถครอบครัว รถราคาย่อมเยาแบบนี้ให้นึกถึงเราเลยเสรีไทยรถสวย หรือโทรสอบถามมาที่เบอร์น้องเนได้เลยนะคะ 061-175-8877 นะคะ เบอร์น้องเนสามารถ add ID Line ได้ ก็อยากสอบถามรายละเอียดรถคันไหนเป็นพิเศษก็สามารถ ทักคอมเมนต์หรือว่า inbox มาได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้น้องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ